ละเซียนเอ๋ยเซียนเพิ่นว่าเซียนเซียนนี่มีเซียนดีเซียนชั่วเซียนซุมใดไปหาเฮ็ดแนวมั่วๆกำเงินแล้วก็ลักหนี ผู้ใดเฮ็ดแนวนี้บ่เอิ้นว่าดอกเป็นเซียนเอิ้นว่าซุมเสียหิวซุมไล่ขิวเอาเหลือหายผมสิบรรยายขอฟังให้ดีพวกมักไล่ ผู้ใดมักของใหญ่ไปทำการอยู่ซุมื้อได้เที่ยวสู่อยู่บ่เซา เรื่องเซียนอย่างนี้ละเจ้าผมสิเล่าตามการเคยประสบพบพานจึงได้มีความรู้ได้เป็นครูสอนให้เป็นบทเรียนได้จำจือ จนมาฮอดสู่มือผมจำได้จือบ่ลืม มื้อได้ฟ้ามืดครึ้มเมฆต่ำบ่ลอยบนสารวนนำความคิดแต่ปางหลังดอกข้าวกี่ เว้านำเซียนอย่างนี้มันมีอยู่เหลือหลายมันมีหลายสายพันธุ์สิบอกกันเอาไว้พันธุ์ที่หนึ่งสิบอกให้คือเซียนยังอยู่บ่มีถอยหอจอกอมาตรฐานบ่มีหนีแน่นอนดอกเด้อท่านมาทำการเปิดหน้าสู่บ่ถอยหลังหนีดอกเขาป่า บ่เคยหนีไปตามป่ายุค่าจนเขาได้ประกาศเอิ้นเซียนซุ่มนี้สิบ่ทำเซียนซุ่มที่สองผมสิขอบอกตืมซ้ำซื่อซุ่มเซียนยังบ่อยู่บั้งไฟผ่านย่ำใดพวกหลวงปู่ต้องพากันเดือดร้อนมันหายจ่อยดอกบ่เห็น กินไปแบบเน้นๆบ่ต้องเสี่ยงจักแนวมันมันเคยมีตำราผมนี่เจอมาแล้วโห่แซวแซวบังไฟขึ้นทะยานสู่เวหา ไล่แอดเทวดาซาลือในตอนนั้นบังไฟดันจนเสียบฟ้าเวลานั้นปัดแหงหลาย เสียงอ้ายแดประกาศให้ได้ขานบอกเวลาว่าสี่ร้อยผ่านไปแล้วนะจนตัวผมได้หลงเต้นจักสิกำหรือเว้นแล้วข้าวนี่มันเต็มที่ได้อุกอังนั่งเหลียวหน้าเหลียวหลังนั่งงวกพุ่นงวกพี่เสี้ยนหนีแล้วตานายหลาย เซียนซุ่มนี่เป็นเซียนซุ่มพันขี่ลายสายยาพันยังบ่อยู่ บังไฟผ่านย่ำใดปล่อยแต่ทางหลวงปู่นั่งงวกพุ่นงวกพี่มันหนีแล้วตั้งแต่นานพันที่สามนี่นั่นพวกซุ่มไล่ให้จำเอาสายาเขานั่นคือเซียนพันถอยสายากูกำแล้วกูบ่อยู่ เซียนซุ่มนี่มักหากินน้ำหมูพวกหลวงปู่ซุ่มลี่อยู่ตามอุ้มไม้ไกลๆพุ่นบ่เลาะฐาน มาจัดการอาจนเกียงเฮ็ดเอาซุ่มเสียเหลียงจนข้างเหลียงเกียงอ้อยหอยบังไฟผ่านเลขสี่ร้อยบักเสียนยังมันอยู่ใส กูไหลมาจนเหมิดมือเงินพกมาจนเกียงยามผ่านบังเดียวดอกทอนี่มันหนีจ่อยดอกบ่เห็น เบิดไปแบบเน้นๆน้ำเสี้ยนซุ่มกินเป่าสายาเขาคือเสี้ยนพันขี่กากโอ้ยเนาะเว้าไปหลายผมละบอยอยากพากน้ำเสี้ยนถอยซุ่มกำแล้วกูบ่อยู่ มันสิผ่านเลขสี่ร้อยหรือลำดาบกูกะบ่ได้รับรู้กูเอาแล้วกะลักหนี เซียนซุ่มนี่แอบแฝงอยู่นำเขาบั้งไฟผ่านยามใดจนไอแดประกาศก้องบอกว่าฟัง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 เด้อพวกมีน้องหมายเลขบินที่สิบห้าราคาเพียงดอกเล่าว่าเงินไปกลับนี่นะแค่สองร้อยเท่านั้นซ้ำนี่กะลักหนี โปรดกลับมาเดี๋ยวนี้มายังอยู่ดอกเหมือนเดิมอย่าเฮ็ดเสียชื่อเสียงซุ่มหมู่เซียนพันยังบ่พ่อข้าวเสียงไอเดประกาศก้องอีกครั้งดังโว่โว่ได้ยินอยู่ เขาบอกว่าฝากข่าวถึงท่านหลวงปู่หมายเลขบินที่สิบห้าเขาหนีแล้วตั้งแต่นานบ่ต้องท่าเขาดอกเด้อท่านหอจกโทรกลับมาฝากรายงานเขาปิดกิจการหนีฮอดบ้านตั้งแต่เที่ยงฟังแต่เสียงไอ้แกแดประกาศก้องสวมเสียนยังแม่นลักหนีพี่น้องเอ้ย <laughs>